จะเริ่มออกแขกเปิดฉากทำการแสดง ทีมงานของพระเอกซุปเปอร์สตาร์พระเอกปริญญาม้าทองคำศรรามน้ำเพชรเรามีโชว์อีกหนึ่งชุดโชว์ชุดนี้ขอมอบเป็นของขวัญให้กับพี่น้องชาวตำบลนรสิงห์พี่น้องชาวป่าโมกจังหวัดอ่างทองและบรรดาแฟนคลับของทีมงานศรรามน้ำเพชร โชว์ชุดนี้เป็นผลงานสร้างสรรค์ของนายจิรศักดิ์เส้นเข็ม รองผู้ช่วยศาสตราจารย์ กิตติชัยรัตนพันธ์ผอ.มหาวิทยาลัยนาฏศิลป์จังหวัดพัทลุง เราขอหยิบโชว์ชุดนี้มานำเสนอในรูปแบบทีมงาน ของลิเกศรรามน้ำเพชรฝึกสอนท่า เต้นและการโชว์โดยนางเอกน้องปอยตาสลีอิและพระเอกน้องตัวรุ่งอรุโนไทย เราขอนำเสนอโชว์ในชุดที่มีชื่อว่า รำวงชาวใต้ ความสวยงามเริ่มขึ้นแล้วครับ ขอเสียงปรบมือให้กับฝ่ายหญิงหน่อยจ้า น้องโซดาน้องดาวน้องฟาง น้องปอนางเอกตาสลีอิ น้องตองสี น้องตองนวล และน้องพลอยพรทิพย์ครับ ฮิ เสียงปรบมือหน่อยครับ
ณเล่งนี้ที่ปักจิกณเล่งนี้เรามีมิตรที่ยิ่งใหญ่
โอ้โห โอ้โหไม้หมุนไปแล้ว
ณเล่งนี้เรามีสุขกว่าที่ใดณเล่งนี้ทานไส้ใจไล่สู่เรา
ว้าว
กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่มิตรรักนักรำทั้งหลายอยู่กับพวกเราครับรำวงชาวใต้มอบความสุขความบันเทิง ลำดับต่อไปกระผมเป็นการไหว้ครูและต่อด้วยการรำสวยๆจังหวะร้อยๆถ้าพี่น้องพร้อมแล้วขอเสียงโห่ดังๆให้กับพวกเราสักนิดทีครับ
ขอเสียงหน่อยแล้ว เอาละครับเริ่มได้ไฟจ้าเฮ้ฮิเจิบเจิบวู้ฮิ โอ้โหไหว้แทบไม่ทันเลยเฮ้ย เจ้า วู้ฮิฮิฮิเชิบเชิบ สาวๆยิ้มเยอะๆเฮ้ยจ้าวู้ฮิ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  ขอบคุณกำลังใจพี่น้องชาวป่าโมกพี่น้องชาวตำบลนรสิงห์ที่มากันมากมายขนาดนี้ขอบพระคุณกำลังใจทุกดวงครับ โยเฮ ฮิฮิ และต้องมีฝ่ายชายปรบมือต้อนรับผู้นำทีมงานศรรามอเนกลาภน้องเบ
โอ้โห
ลน้องนิว น้องบอล น้องนนท์น้องโดนัทและน้องปากกิ่งครับวันนี้ศรรามเต้นเองเลยจ้า เฮ้ฮิ โย ฮิจ้าวู้ ฮิฮิ จ้า ฮิ
ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาชม ไลฟ์สดในเพจของพระเอกแบงค์สอนฝากช่วยกันแชร์ครับ ตอนนี้ 8,000 กว่าท่านแล้วครับเข้ามาชม
เปลี่ยนจังหวะหน่อยแล้วจ้า ฮิฮิ จ้า จ้าจ้าจ้า ฮิฮิ จ้า ฮิ
คืนนี้ศรรามน้ำเพชรแสดงอยู่ที่ อนุสาวรีย์ศาลพันท้ายนรสิงห์หมู่3ตำบลนรสิงห์อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง
ว้าวฮิ เย่ เฮ้ยจุ๊บ เย่เฮ้ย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  ยังไม่จบโชว์สเต็ปพี่น้องชาวตำบลนรสิงห์หน่อยแล้วศรรามโชว์เอวหน่อย เฮ้ย เฮ้ย เอาป้าป้าป้า เชิบเชิบโอ้โห เสียงปรบมือดังๆหน่อยครับ โอ้โห ว้าว โอ้โหให้หัวหน้าเก็บเก้าอี้ด้วย ขอบคุณครับ